กองทหารเกียรติยศ แบก เอา เออ เอา หยุด เรีย เอา
และในลำดับถัดไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ 5 หน่วยงานหลักนะครับ ได้วางพวงมาลาตามลำดับ
กองทหารเกียรติยศ
เตรียมใช้อาวุธ ยืนเตรียมยิง ปึ๊บ ยิง ปึ๊บ ยิง
ในลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่
ในอดีตที่ผ่านมา การที่ประเทศไทย สามารถดำรงความเป็นเอกราช และอธิปไตย มาได้จวบจนปัจจุบันก็เพราะความเสียสละของบรรพบุรุษ ทหารตำรวจ ตลอดจนพลเรือนหลายท่านยอมสละแม้แต่สิ่งที่ตนเองรักและหวงแหนมากที่สุด นั่นก็คือชีวิตและร่างกาย เพื่อแลกมาซึ่งเอกราชและอธิปไตยของประเทศ ในสงครามเกาหลี ประเทศไทยได้ส่งทหารเข้าร่วมรบกับกองกำลังสหประชาชาติ และทหารไทยโด่งดังเลื่องลือไปทั่วสมรภูมิเกาหลี จนได้รับสมญานามยกย่องว่าพยัคฆ์น้อย ศึกการปราบปรามการก่อความไม่สงบเกิดขึ้นหลายครั้งหลายครา จากเหตุการณ์ดังกล่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ได้จัดกำลังประชาชนพลเรือนตำรวจและทหารเข้าดำเนินการปราบปรามตั้งแต่พุทธศักราช
แสดงความเคารพ อนุสาวรีย์จอมพล และมหามาเอกเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ตรงหน้า ไม่ได้นะ เรียก เอา
และจัดให้มีพิธีเชิดชูเกียรติเพื่อมอบประกาศเกียรติคุณแก่ทหารผ่านศึกดีเด่นจำนวน2รางวัลดังนี้ เกษตรกรทหารผ่านศึกดีเด่น ได้แก่พลทหารบูชาวงวานชัย ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 4 ภูมิลำเนาอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ใน
การป้องกันประเทศอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นกำลังที่เข้มแข็งเพื่อปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติให้มั่นคงถาวรสืบไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตรงหน้า เรียก ยกอกอึ๊บ อึ้ง